ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการพัฒนาและสืบสานภูมิปัญญา ผ้าขาวม้าท้องถิ่นไทย บริษัทประชารัฐรักสามัคคี วิสาหกิจเพื่อสังคมประเทศไทยจำกัด สานต่อความสำเร็จเป็นปีที่ 2 กับโครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย พร้อมปลุกคนรุ่นใหม่ให้ร่วมสืบสานภูมิปัญญา นวัตกรรมผ้าขาวม้าท้องถิ่น เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักถึงคุณค่าของผ้าขาวม้าทอมือ ในเชิงศิลปวัฒนธรรมในสังคมไทย รวมถึงการส่งเสริมชุมชน สร้างสรรค์ผลงานผ้าขาวม้าที่มีอัตลักษณ์อันโดดเด่น และผลักดันให้เกิดการเพิ่มมูลค่า การแปรรูปผ้าขาวม้าทอมือให้มีความหลากหลายและทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ปีนี้เนี่ยเราอยากจะใส่เรื่องของนวัตกรรมเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมการทำผ้าให้นิ่ม การทำผ้าไม่ให้สีตกเป็นต้นนะคะ อันที่2ก็เป็นเรื่องของการปลุกพลังคนรุ่นใหม่ ให้เข้ามาสนใจทำงานกับผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็ส่วนที่3ก็คือการสร้างกระแสในหมู่ผู้บริโภคนะคะ ให้สนใจผ้าขาวม้าที่เป็นผ้าขาวม้าทอมือ
โครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทยนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยส่งเสริมและสานต่อภูมิปัญญาไทย รวมทั้งยังเป็นการปลุกให้คนรุ่นใหม่ ได้ตระหนักถึงมูลค่าของผ้าขาวม้า ที่จะนำไปสู่การแปรรูปผ้าขาวม้าท้องถิ่นอันหลากหลาย ที่เรียกได้ว่าเป็นการทอมือ ทอใจ ช่วยชุมชนอย่างยั่งยืนได้อย่างแท้จริง บันทึกของคนไทย บันทึกไทยเบฟ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน